หลายคนบอกว่าโมเดอร์นาดีกว่าไฟเซอร์จริงแค่ไหน วันนี้ผมมีข้อมูลการวิจัย และข้อมูลจาก CDC สหรัฐอเมริกา มาคุยให้เพื่อนๆฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ คำถามที่ว่าจะเลือกวัคซีนตัวไหนระหว่างโมเดอร์นากับไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีน mRNA เหมือนกัน คำตอบก็คือเราจะต้องดูข้อมูลให้ครบ 2 ด้าน คือทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยครับ ประสิทธิภาพตัวไหนดีกว่ากันนะ การศึกษาแรกที่เป็นการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพกันโดยตรง ระหว่างวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเป็นการศึกษาในประเทศเบลเยียมครับ โดยกลุ่มที่เข้าร่วมวิจัยเป็นบุคลากรทางการแพทย์จำนวนทั้งหมด 1,600 กว่าคน พบว่ากลุ่มที่ได้รับวัคซีนโมเดอร์นามีระดับ IgG Antibody สูงกว่ากลุ่มที่ได้รับไฟเซอร์ แม้ว่าดูจากภาพเราจะเห็นความแตกต่างได้ไม่ชัดเจนมาก แต่เมื่อนำมาคำนวณทางสถิติ ก็พบว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญครับ
Okay.
ข้อมูลการศึกษาจาก CDC อีกการศึกษาหนึ่งเป็นการวิจัยของ CDC ในสหรัฐอเมริกาครับ โดยเปรียบเทียบการลดการป่วยหนักจากโควิดจนต้องนอนโรงพยาบาล ระหว่างวัคซีน 3 ตัวก็คือ โมเดอร์นา ไฟเซอร์ และ Johnson & Johnson ครับ โดยพบว่าระดับแอนติบอดีทั้ง Anti-Receptor Binding Domain และ Anti-Spike IgG ของ mRNA วัคซีนทั้ง 2 ตัวก็คือ โมเดอร์นากับไฟเซอร์ สูงกว่าวัคซีน Viral Vector อย่าง Johnson & Johnson อย่างชัดเจนเลยครับ เมื่อดูตัวเลขแบบละเอียดเราก็พบว่าโมเดอร์นามีประสิทธิภาพสูงกว่าไฟเซอร์ คือช่วยป้องกันการนอนโรงพยาบาล 95% เทียบกับ 80% จากไฟเซอร์นะครับ สรุปได้เลยไหมว่าโมเดอร์นาดีกว่าไฟเซอร์ ถามว่าสรุปได้เลยไหมว่าโมเดอร์นาดีกว่าไฟเซอร์ คำตอบก็คือได้ครับ ถ้าเราดูเพียงแต่ด้านประสิทธิภาพ แต่หากดูด้านความปลอดภัยบ้างล่ะ myocarditis ตัวไหนเกิดมากกว่ากัน กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ พบจากตัวไหนมากที่สุด จากข้อมูลในการวิจัยขนาดใหญ่ที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ The BMJ พบว่าการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนโมเดอร์นามากกว่ากลุ่มอื่นอย่างชัดเจน ในขณะที่ไฟเซอร์ไม่แตกต่างจากกลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ โดยส่วนใหญ่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะเกิดในช่วงอายุ 12 ถึง 39 ปี และเกิดมากในการฉีดเข็มที่ 2 ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากการวิจัยอื่น ๆ ที่พบว่าโมเดอร์นามีการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมากกว่าไฟเซอร์เช่นกัน แต่อย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไม่ได้เกิดจากวัคซีนอย่างเดียว การติดเชื้อโควิดก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ เมื่อเปรียบเทียบการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการติดเชื้อโควิด การฉีดวัคซีนก็ยังปลอดภัยกว่ามาก โดยตัวเลขการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนจะอยู่ที่ 20-30 ราย ต่อการฉีด 1 ล้านโดส ในขณะที่จากการติดเชื้อโควิด มีการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบสูงถึง 450-500 ราย ต่อ 1 ล้านโดส ดังนั้นสรุปได้เลยว่าการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเกิดมากที่สุดจากการติดเชื้อโควิดครับ โดยมากกว่าการเกิดจากวัคซีนถึง 16 เท่าเลยทีเดียว บทสรุปของโมเดอร์นาเมื่อเปรียบเทียบกับไฟเซอร์ จากข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้น ก็สรุปได้ว่าโมเดอร์นามีประสิทธิภาพสูงกว่าไฟเซอร์จริงครับ ซึ่งแม้ตัวเลขจากการวิจัยจะต่างกันไม่มากนัก แต่ก็มีนัยสำคัญทางสถิติ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ สรุปแล้วควรเลือกตัวไหน สำหรับผมแล้วทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาถือว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ดีครับ แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่นมีโรคประจำตัวเยอะ หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ ที่เรากลัวกันอย่างเจ้าโอไมครอน ถ้าจะเลือกโมเดอร์นาก็คงไม่ผิดครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่น เพศชาย หากกังวลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ก็อาจจะเลือกไฟเซอร์ก็ได้ตามสะดวกนะครับ เพราะว่าการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็จะน้อยกว่าหน่อย อย่างไรก็ตามเราก็โชคดีนะครับ ที่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากวัคซีนไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาอาการก็มักจะไม่รุนแรงแล้วก็หายได้เองครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ